ก็ ผมไม่ได้มีงานกับเพื่อนด้วย คอนเสิร์ตแรกของผม เป็นคอนเสิร์ตที่ หาดเจ้าหลาวนะครับผมอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ชายของผมนะครับพี่นุ๊กธนดลนะครับที่ให้โอกาสผมได้ขึ้นไปร้อง เพลง ในคอนเสิร์ต เป็นเพลง แรกของผมด้วยชื่อว่าเพลงกูดันนะครับผม ก็เพลงนี้ ก็ผมก็ต้องพูดตรงๆว่าที่ผมได้กลับมาค่ายนี้ ก็ต้องเพราะพี่นุ๊กธนดลนะครับที่เอาเพลงผมมาร้องนะครับชื่อว่าเพลงคุณดันนะครับ
สำหรับนุกก็ อยากจะขอบคุณนะครับ ตั้งแต่คอนเสิร์ตแรกๆเลยที่นุกได้ทัวร์กับ ปาย และก็พี่น้องบ้านสิงห์ทุกๆท่านหลายๆท่านไม่ว่าจะเป็นมีน้องๆด้วยพี่ๆด้วยเนาะ ของบ้านสิงห์ก็ขอบคุณมากๆที่ทุกคนร่วมผลักดันตั้งแต่แรก ปายก็ยังร้องเพลงยังไม่ค่อยเข้าคีย์เท่าไหร่ นุก ก็ไม่เคยที่จะขึ้นเวทีเหมือนกัน แต่ทุกคนก็ให้กำลังใจพวกเราทุกคนก็ผลักดันพวกเรา พวกเราผิดตรงนั้นตรงนี้ทุกคนก็ไม่เป็นไรเอาใหม่เวทีหน้าเอาใหม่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 ไปเรื่อย จนพวกเรา ได้เรียนรู้ ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ก็สามารถทำให้พวกเรา ก้าวขึ้นมาอีกหนึ่งก้าวสำหรับนุกสำหรับปายสำหรับบ้านสิงห์ ก็ขอบคุณกำลังใจดีๆขอบคุณแรง support ขอบคุณ หัวใจดวงเล็กๆที่รักพวกเรา แล้วก็นุกจะพูดตลอดเลยว่าพวกเราคือหัวใจดวงเดียวกัน ทุกคนคือหัวใจของพวกเราพวกเราคือหัวใจของทุกคน อยากจะบอกว่า สู้กันมาถึงขนาดนี้แล้วอย่าปล่อยมือกันนะรักกันแบบนี้ตลอดไปนะครับขอบคุณครับ ผมอยากจะบอกว่าเต๊ะตระกูลตอเนี่ยคือเป็นลายเซ็นของค่ายที่แท้จริงแล้วก็ ครับ เต๊ะตระกูลตอเป็นแบบอย่างให้น้องๆในสิงห์มิวสิกทุกๆคนเลยและหนึ่งในนั้นคือผมด้วย เขาคือต้นแบบในการใช้ชีวิตและก็ในการกัดฟันสู้ในการเป็นนักร้องเขาคนนี้ครับผมให้กับเต๊ะด้วยครับผมทุกคน
ครับก็
จงอย่าละทิ้งความฝัน
จงอย่าละทิ้งความฝัน
ออมแอมก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับ นี่ก็ พูดได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งลายเซ็นของค่ายเหมือนกัน ผู้สาวเก่าอย่าว่าวดัง100 ล้านครับผมขอเสียงปรบมือกับพ่อแอมด้วยครับ